ครับในครึ่งเวลาหลัง แล้วไหลมาจังหวะนี้แบตยิงมาก็ไม่ดีเอ้าอุ้ยเกือบมีหวาดเสียวเหมือนกันครับผู้รักษาประตูของยักษ์เขียว พุ่งไกลออกมาทางซ้ายโตโต้ปล่อยบอลตกมาเก็บได้ครับ แล้วปั่นโค้งลูกนี้โอ้โหรับไม่ติดกับผู้รักษาประตู ยังได้อยู่ว่าตอนนี้เปิดทิ้งขึ้นมาก็พีอาร์เก็บบอลจังหวะแรกไม่ดีแล้วเตะเอาข้างไปเองครับ เปิดไม่ผ่านแล้วดักขึ้นมาสวยแล้วทางขวาแบตยิงลูกนี้โอ้โหเสาแรกมงทิ้งออกหลังไปก่อนครับเบสไม่ไว้ใจครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านขวากับของบางบอนวิลล่า พุ่งเร็วเลยครับให้มาตรงกลางเอฟเก็บลงมาได้ ทางซ้ายมีประคองอยู่ฝากออกมาโตโต้ ให้ตรงกลางเก่ง ขวามีเติมขึ้นมาครับ เก่งอีกครั้งหนึ่ง พอสั้นๆเอกซ้ายสุดโตโต้ ข้างหน้าเอฟ คืนกลับมาเก่งโอ้โหแม่ของบอลเซตนี้สวยครับ เพราะกลับมาตั้งกันใหม่ทีหนึ่ง กลับไปตั้งทางซ้ายครับเบสโอ้โหนี่คลองบอลดูครับเกือบเกือบนาทีแล้วครับ เอกให้มันไม่ผ่านเอ้าแล้วจังหวะนี้กลายเป็นดีที่บอกเอฟยิงโอ้โหไม่ได้ครับ บอลมาเข้าทางเกือบจะได้เข้าโอ้โหเข้าทางขวาพอดีครับเมื่อสักครู่ เกือบได้ลุ้นครับ เปิดยัดเข้ามาโหม่งแล้วลูกนี้โอ้โหตรงกรอบด้วยครับ แต่ว่ายังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับแล้วดูเกมสวนกลับของทางด้านบางบอนวิลล่าให้ขนานเส้นหลุดเลยครับทางขวาแตะขึ้นมาแต่ว่าก็ลึกเกินไปครับ ให้เร็วโอ้โหมานี่เพื่อนยังไม่พร้อมเล่นนะตอนนี้เสียบอลให้กับบางบอนวิลล่าอีกครั้งหนึ่งไปทางซ้ายครับน้องมูเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ เก่งกลับมาได้ทางขวาน้องมูพอสั้นๆครับเก่ง แทงต่อโอ้โหเพื่อนกงหน้าวิ่งมาเอาโตโต้ยังมีเติมขึ้นมาแต่ก็ไม่ทันครับ เออลูกนี้ตายแรงหน่อยๆครับ ทุ่มย้อนกลับมาโอ้ยแล้วจับบอลหน่อข้างไปเองครับบางบอนวิลล่า โอ้จังหวะง่ายๆแบบนี้ไปเสียเองครับ ในลูกทุ่มครับยักษ์เขียว กลับมาโตโต้เบิร์นยาวมาเอ้ามงเช็ดลูกนี้เตะทิ้งมา น้ำมูมงอีกทีหนึ่งพี่อา อ้าวแล้วเตะทิ้งออกข้างไปเองครับ พักอกลงมา เก่งโอ้พอสวยแล้วตรงกลางเอกซ้ายสุดโตโต้ คืนกลับมาจับลูกนี้ไหลเล่นกันหนึ่งสองแล้วไม่ถึงครับเพื่อนยังได้ทีโตโต้ปั่นโค้งแล้วไม่ตรงก่อครับมา เป็นตั้งเตะจากแดนตัวเองขึ้นมาครับ ปาดยาวเลยครับบางบอนวิลล่าโตโต้มงกลับมาตั้งตรงกลางแล้วก็รับสบายผู้สาประตู เล่นเร็วเลยครับ ฝากทางขวาอาบู ให้ตามช่องมาเอฟจับบอลแรกไม่ค่อยดีครับ คืนกลับมา ได้อีกทีครับยักษ์เขียว ตัดเข้าในมาสวยแล้วตัวสกิดจากด้านหลังครับแม่จังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับเอาครับจะไปลูกฟรีคิกครับของยักษ์เขียวบ้างครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับแม่กำแพงอาจจะใช้กี่คนครับสำหรับบางบอนวิลล่าครับ สามคนครับอยู่ที่ ยืนเป็นกำแพงอยู่เล่นลูกสูตรไหลมาเอ้าแล้วยิง โอ้โหจังหวะนี้ เหมือนตอนแรกแบบไม่ค่อยตรงจังหวะกันด้วยครับจังหวะเล่นลูกสูตรครับของยักษ์เขียว เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ สาดยาวขึ้นหน้ามาโมงได้แล้วเอฟเก็บได้หรือเปล่าทางซ้ายเก็บลงมาได้ครับ ตัดมาแล้วโดนจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับดักได้สวยทีครับเก่งเข้าขวารอเพื่อนครับตอนนี้ ให้ออกมาขวาสุด คือออกมาเก่งอีกทีหนึ่งแล้วยิงเสาแรกลูกนี้รับบอลมันเบาไปหน่อยครับ สาดยาวทิ้งขึ้นมาลูกนี้โตโต้โมงทิ้งออกไปยังเก็บได้ตรงกลางเอก ให้มาโอ้เก่งมีพื้นที่ครับแล้วยิงบอลฉลับลูกนี้รับถึงผู้สองตัวครับ โอ้ดูครับทางด้านยักษ์เขียวตอนนี้นี่เดินหน้าหาประตูที่สองแล้วครับพวกเขา โตโต้ ให้ยัดมาตรงกลางเอฟสวยแล้วแต่งเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหฉลับคานออกหลังครับ โอ้ตรงกรอบด้วยครับวิถีบอลนี่ครับแต่ว่าโดนคานด้านบนเนี่ยออกไปครับ ยังมีโอกาสลุ้นที่สองอยู่เรื่อยๆครับสำหรับทางด้านยักษ์เขียวครับประตูที่สองนี่ยังไม่มาก็จริงแต่ว่าโอกาสนี้ใกล้เคียงเข้าไปทุกทีครับ โตโต้มงแล้วก็จังหวะนี้ไปทิ้งออกมาได้ กลับมาเป็นบอลของบางบอนวิลล่าครับหนุ่ย ให้ตรงกลางมัด แทงทะลุโอ้สวยจับแล้วยิงหรือเปล่าไปสุดเส้นโอ้โหต้องชมผู้รักษาประตูครับจังหวะนี้ออกไปปิดมุมแล้วไม่เข้าพวดครับมา จะมีเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับใครจะออกให้สัญญาณเพื่อนครับ มายืนรอเนี่ยสองคนครับ ส่งอ้ำลงมาแทงน้ำมูออกไปครับแล้วก็เป็นโตโต้อีกคนครับเอาเอ็มลงมาครับ แปดกับหกครับเปลี่ยนลงมาใหม่เอ้าแล้วจังหวะนี้หน้ากรอบล็อกมาอีกทีไม่ผ่านอ้ำเตะทิ้งบอลโดนแขนผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ อ้ำเตะทิ้งขึ้นมาไม่ออกด้วยแล้วข้างหน้าวิ่งควบมาเล่นอยู่วัดจับบอลแรกไม่ดีเอ้า เตะทิ้งออกมาได้ครับ เป็นลูกทุ่มของยักษ์เขียวครับ ทางด้านขวาครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ เบสเก่ง ไหลทางซ้ายสวยครับจังหวะนี้เติมขึ้นมาเอ็ม เอกจับแรกไม่ค่อยดีครับจังหวะจะลุยไปไม่ได้เก่ง กลับไปตั้งกันใหม่ครับทางหลังครับ ขอกันอยู่ทางขวาครับอ้าว ให้ออกมา ทำชิ่งหนึ่งสองไม่ดีครับแล้วจะสวนกลับตัวนี้หนุ่ยตัดเข้าในมาแล้ว ยังเก็บได้ครับบองวิลล่าพี่อาสาดยาวมาลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับเอ้าผู้รักษาประตูรับไม่ติดแล้วลูกนี้ลื่นลงไปยิงเข้าไปเลยครับ ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ ให้เป็นประตูครับ โอ้จังหวะนี้ผู้รักษาประตูลื่นล้มไปเองครับเมื่อสักครู่ครับออกมารับบอลครับ โอ้โหดูครับเสียท่าครับจังหวะนี้ จังหวะรับแล้วลื่นครับ โอ้ลื่นล้มไปเองครับผู้รักษาประตูครับเมื่อสักครู่ครับชัดเจนครับจังหวะรับบอลไม่ติดครับจังหวะแรกแล้วไปลื่นล้มครับ แบบนี้ไม่ได้ทำอะไรครับเมื่อสักครู่นี่หันมาเจอลูกบอลอีกทีนึงเนี่ยโกโล่งๆครับโอ้เหลือเชื่อครับเนี่ยลูกแบบนี้ก็มีครับ โอ้ดูว่าตอนนี้ต้องบอกว่า มันอาจจะไม่ได้มา ไม่ได้สวยงามครับแต่ว่าอย่างน้อยๆตอนนี้พวกเขาตีเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับบอมวิลล่าโอ้โห งานเข้าแล้วครับเอ้าแล้วโอ้โหเปิดลูกนี้ไม่ดีครับ โอ้บางบอลวิลล่านี่แทบไม่มีโอกาสเลยครับเมื่อสักครู่นี่ได้ส้มหล่นครับ โอ้ยักษ์เขียวในโอกาสเยอะกว่าชัดเจนครับแต่พวกเขาทำประตูที่สองไม่ได้สักทีครับ เล่นเร็วมา เอก พอตรงกลางครับ เก่ง มองข้างหน้าไม่มีใครขยับอยู่ครับแม่ดูส่วนส่วนใหญ่เนี่ยมายืนประคองตรงกลางครับ ยิงไกลลูกนี้เอ้าแล้วเรียบร้อยเหมือนกันครับโอ้โหเอ็ม นี่ต้องชมอ้ำครับจังหวะยิงยัดมาสักครู่ครับข้ามหลอกมาหนึ่งคนแล้วเลยไปถึงเสาสองเอ็มครับยืนแปรอยู่คนเดียวยังดีครับแม่ยังอ่านจังหวะบอลก็ตกพื้นได้ดีครับลูกนี้ โอ้โหแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามอีกคนหนึ่งครับ โอ้โหนี่ครับบางบอลวิลล่าได้ประตูไปไม่ถึงสองนาทีครับ ตอนนี้เป็นยักษ์เขียวครับมาได้ประตูที่สองจนได้ครับ โอ้โหเอาละครับลูกเกม กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับยักษ์เขียวทุ่มเร็วเข้ามาโมงเอาบอลชันแลบตกใส่จังหวะนี้บางบอนวิลล่าแล้วก็รับเข้าซองครับโอ้โห เล่นเร็วอีกทีครับเอ็มขึ้นทางซ้ายครับให้มา เอกเอกการนำขวาครับอ้ำ เคาะมาเก่งข้างหน้ายังไม่มีครับเก่งรอเพื่อนอยู่ กลับมาใต้ทีตั้งเข้าขวาลูกนี้ยังไม่ยิงครับหลบเข้าซ้ายแล้วฝากมาเอกโอ้โหแล้วทำชิ่งหนึ่งสองมาไม่ได้ครับ เปิดชันแลบมาจังหวะสองอ้ำเก็บกลับลงมา เคาะสั้นๆเก็บ โอ้ยแล้วคือลูกนี้มาดูครับโอ้แล้วฟาวล์จังหวะนี้ครับ โอ้จังหวะนี้เข้ามาไม่ได้ยั้งเลยครับก็ระวังครับระวังด้วยครับลื่นครับจังหวะกระทบกระทั่งกันครับดูเพื่อนก่อนครับ ดูเพื่อนเลยครับอ่าจังหวะแบบนี้อันตรายครับ เดี๋ยวดูเพื่อนหน่อยครับ
โมไม่ใช่ใครที่ไหน
ไปเตะเขาอีกที พี่พัดไปเตะเขาอีก กินไม่น่ายกเท้าหลบมาละ โอ้เดี๋ยวปฐมพยาบาลก่อนครับ ต้องให้เวลามีผู้เล่นบาดเจ็บแบบนี้ครับ โอ้แล้วเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูด้วยครับสำหรับยักษ์เขียวครับ ก็น่าจะมีโกแค่คนเดียวครับโอ้ เดี๋ยวต้องดูครับว่าปฐมพยาบาลแล้วจะเล่นต่อไหวหรือเปล่าครับ ถ้าเล่นต่อไม่ไหวงานเข้าแน่ๆ แต่ว่าสกอร์พวกเขายังนำอยู่หนึ่งอ่าสองประตูต่อหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ ฮอนด้าอะไร เจอที่ไหนอะโก้ เจอที่ไหนอะ ยังไง ยังไงประชาสัมพันธ์นิดนึงครับสำหรับกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ครับฮอนด้าครับมีกุญแจน่าจะมีกุญแจบ้านด้วยครับ ไปทำตกไว้ในห้องน้ำครับมา มารับได้ด้านบนครับหรือไปแจ้งทางสนามได้ครับสำหรับกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นรุ่นอะไรครับแต่ว่าเป็น Honda ครับแล้วก็มีกุญแจบ้านด้วยครับเป็นพวงกุญแจครับตกไว้ในห้องน้ำผู้ชายครับ ถ้าเกิดใครทำหายเนี่ยยังไงมาติดต่อขอรับได้ครับด้านบนครับหรือไปแจ้งทางสนามได้ครับขอบคุณมากครับเอาแล้วเกมดำเนินต่อครับมา เล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังเหลือประมาณเจ็ดนาทีเศษๆครับ ก็ปฐมพยาบาลกันนานพอสมควรครับจังหวะเมื่อสักครู่ เกมหยุดแบบนี้ก็น่าจะไปเข้าทางผู้เล่นของยักษ์เขียวครับ นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ แต่ว่านำประตูเดียวแบบนี้พวกเขาเคยมีบทเรียนมาแล้วก่อนหน้านี้โดนตีเสมอแต่ว่าก็ยังกลับมาได้ครับ ให้ย้อนกลับมาเบสโอ้แล้วให้ลูกนี้ไม่ดีครับเต้ดีดมาแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ นี่ครับเริ่มเกมมาไม่ถึงนาทีครับ โอ้ไปจ่ายบอลพลาดครับพี่เต้ต้องชมครับจังหวะนี้ตัดบอลได้สวยแล้วดูแล้วทำชิ่งกันครับ โอ้ยมัดฝ่ายกลับมาเลยพี่เต้ดีดโอ้โหสุดตัวเลยครับเมื่อสักครู่ครับ ตีเสมอกันสองประตูต่อสองครับโอ้โหเอาครับ ยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหดูครับยักษ์เขียว เสียลูกง่ายๆอีกแล้วครับว่าวันนี้สองประตูที่พวกเขาเสียไปเนี่ยมาจากความผิดพลาดของกองหลังครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูครับลูกแรกครับมา ต้องรวบรวมสมาธิกลับมาครับยังมีโอกาสอยู่ครับ โอ้ยแล้วยิงลูกนี้ตัดสินใจไม่ดีครับ ให้มากลางครับเอ็มอ้าวแล้วลูกนี้ไปลื่นแล้วนอนเล่นเพื่อ ตัดสินว่ายังไงครับให้ฟาวล์ครับ เป็นบางวิลล่าได้เป็นฟรีคิกจากแดนตัวเองขึ้นมาครับ เปิดยาวขึ้นมาตรงนี้เตะทิ้งออกมาได้ครับยักษ์เขียว ลุยเก็บบอลแรกไม่ค่อยดีครับ แล้วคืนที่ผู้รักษาประตูเปิดสวนขึ้นมาลูกนี้ เอ็มมงทิ้งออกมาได้ แล้วขึ้นไปกลางแขนครับเต้เสียฟาวล์ครับลูกนี้ อ่าแล้วเป็นฟรีคิกของยักษ์เขียวบ้างครับบริเวณเกือบจะกลางสนามพอดีครับ โอ้ต้องเน้นแล้วสำหรับยักษ์เขียวช่วงเวลาที่เหลืออยู่ห้านาทีสุดท้ายครับ ต้องมีสมาธิผู้เล่นทั้งสองทีม ไหลมาแล้วดีจังหวะสองเอ้าเก่งเก็บได้แล้วยิงหรือเปล่าส่งครับยิงเรียบร้อยครับ โอ้โหนี่ต้องชมครับเก่งจังหวะยิงเมื่อคู่ไม่แน่ใจครับไม่กล้ายิงเองครับโอ้คืนกลับมาเพื่อนชัวร์ๆดีกว่าแล้วเป็นเอ็มครับประตูที่สองของตัวเองครับแล้วเป็นประตูที่สามให้กับทางด้าน ยักษ์เขียวครับโอ้โหนี่แซงกลับมาเป็นสามสองอีกแล้วครับโอ้โหดูลูกเกมมันจริงๆครับคู่นี้ ผัดกันนำผัดกันตามแล้วเป็นยักษ์เขียวนำอีกครั้งครั้งที่สามครับคราวนี้จะยันได้หรือเปล่าครับโอ้ก่อนหน้านี้นำมาสองครั้งครับยันไม่อยู่ครับ โอ้โห บอลฉลับมาตอนนี้ คนเดียวครับเอ็มฝ่าเข้ามาทางซ้าย โตโต้ เอก เก่งย้อนกลับมาอ้ำเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหแม่หนักหน่วงครับตอนนี้แต่ว่าไม่ผ่านแล้วจะโดนสวนกลับครับ แบท ดีทางขวามาพี่มัดจ่ายแล้วโอ้โหผู้สับตูรับไม่ติดอีกแล้วครับ เล่นเร็วขึ้นมาจะสวนกลับบ้างครับยักษ์เขียวให้มาโตโต้กระโดดโอ้โหเล่นยากครับลูกนี้แม่ยังแก้กันได้โตโต้ปั๊มที่บอลแล้วโอ้โหเกือบเสียผู้ต่อสู้รับเข้าซ้อนครับ ทุ่มให้มาเก่ง พักลงลูกนี้แล้วดีดมายังแก้กันสวยยักษ์เขียวอ้ำ ให้มาโอ้แล้วถึงหรือเปล่าโตโต้เอาถึงด้วยครับจะให้ตรงกลางไม่ผ่าน บางกันอยู่เตะทิ้งกันมาได้มงอีกทีไม่มีใครครับข้างหน้าเก็บกลับมาเป็นบอลของยักษ์เขียวครับ เป็นแกนสวยครับอ้ามขึ้นทางขวาครับยักษ์เขียว เก่ง แทงทะลุช่องมาทางขวาอ้ามประคองอยู่ครับ โอ้โหให้ไม่ดียังได้ทีครับอ้ำวนกลับมาทางแคบครับอ้ำให้แล้วไปต่อเก่ง โอ้โหแต่ลอดขาดีแล้วตอนนี้แล้วจ่ายไม่ผ่านครับ อา บางอยู่ โอ้โหเปิดนี่คนละทางครับแบบพยายามสปีดแต่ก็ไม่ทันครับ ให้บอลลูกนี้ไม่สนใจกันเองครับ เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับ ทุ่มยัดขึ้นมาเก่งเบิร์นลูกนี้โดนดันนิดนึงบอลไต่เส้นไม่ออกครับ เอ็ม เอกโอ้จ่ายสวยตอนนี้แทงต่อทางซ้ายครับโตโต้ ขยับให้มาเก่ง โดนดักอยู่ สองสาม คนแล้วไปไม่ได้ครับดักกลับมาเอาแล้วจะสวนกลับครับบอมมิล่า ให้ตรงกลางแบบโดนจิ้มนิดนึงยังได้อยู่ครับทางขวาพิมัต ให้โอ้ยแล้วครึ่งบอลพลาดไปแล้วลื่นล้มจะสวนกลับครับยักษ์เขียวอ้ำโตโต้โอ้โหดีลูกนี้ไม่ดีครับ จังหวะนี้บางวิลล่า กลับมาแล้วอ้ำทิ้งออกข้างไปเลยครับ ต้องมีสมาธิแล้วสำหรับยักษ์เขียวครับแล้วก็บางบอนวิลล่าครับ โอ้โหจะเสียเพิ่มไม่ได้แล้วครับยักษ์เขียวนำสามครั้งครับ เกมนี้ หนุ่ย เต้ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับผู้สาตู ต้องเร็วแล้วตอนนี้จังหวะต้องเพิ่มขึ้นครับสำหรับทางด้านบางบอนวิลล่าตามหลังอยู่หนึ่งประตูครับ เปิดยัดมาอ้าวโหม่งบอลไม่ไปไหนครับเตะทีนึง เบสปาดยาวขึ้นหน้าออกมาทางซ้ายก็บอลตกแล้วก็ออกข้างไปครับแล้วลูกนี้ผู้ตัดสิน ให้เป็นบอลทุ่มครับ เล่นเร็วเลยครับเตะสาดยาวขึ้นมาโอ้แล้วข้างหน้า โมงเอาบอลมาตกใส่หัวจังหวะนี้บางกันอยู่แล้วผู้ตัดสินว่ายังไงให้ฟาวกับยักษ์เขียวจังหวะไม่มีบอลแล้วไปกระแทกครับพี่อา นาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ครับ หมดเวลาบาดเจ็บนี่สามนาทีครับโอ้โห ช่วงเวลาบีบหัวใจแล้วตอนนี้กำลังจะเข้าช่วงเวลาบีบหัวใจครับไปเองครับเอ็มบอลไปออกข้างไปแล้วครับ เกมรับต้องช่วยกันแล้วสำหรับยักษ์เขียวตอนนี้ ช่วงท้ายเกมครับสามสองลูกเดียวก็ต้องเอาครับ สามแต้มเหมือนกันครับลูกเดียวหรือสองสามลูกครับมูลค่าไม่ต่างกันครับ ให้ตรงกลางสวยมากครับเก่งเอาแล้วข้างหน้ามีสามคนครับค่อยๆขึ้นมาเก่ง ให้ทางเอ็มแล้วโตโต้อุ้มไม่ปล่อยครับแล้วลูกนี้เพื่อนไม่เข้าใจครับ โอ้โหโตโต้ไม่ให้เสียงกับเพื่อนครับจังหวะนี้ พี่อา ย้อนกลับมาแล้วเปิดชันแลบจังหวะนี้ ตามที่บอลผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ แบต ขึ้นมาอีกทีนึงจ่ายไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับครับเก่งดากลับมาได้บนหลบก่อนมาดีเลย์เกมให้มันช้าลงครับ เอกปล่อยเอาแล้วโอ้โหน้ำหนักเกือบไม่ได้ตอนนี้แล้วเสียจริงๆครับขึ้นมาเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับต้องเด็ดขาดครับจังหวะนี้ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวแล้วข้างสนามครับ ใครจะออกใครจะเข้าให้สัญญาณเพื่อนครับ โอ้ถอดอ้ำออกคนหนึ่งแล้วก็ถอดโตโต้สองคนรวดครับเอาแล้วเปลี่ยนสองคนครับ ตำแหน่งไม่ต้องกลับมาตามกันให้ทันก่อนนะตอนนี้เพื่อนที่เปลี่ยนลงมาใหม่ อ้าวแล้วไปปล่อยบอลไม่ดีจังหวะนี้แทงมาเอฟจับบอลไม่ค่อยดีครับดูว่าบัง แล้วก็ได้เป็นลูกทุ่มระวังกันหน่อยครับ ให้ทะลุช่องมาเต้ เปลี่ยนออกมาไม่ถึงครับดักได้อาเก่งมองข้างหน้าเอฟ ดึงกลับมาแล้วฝากสั้นๆครับ ออกทางซ้ายครับเอ็มอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีครับตอนนี้ทดเหมือนของจริงเลยครับ ต่อเวลา ช่วงที่ผู้เล่นบาดเจ็บในสนามค่อนข้างจะนานครับผู้รักษาประตูของยักษ์เขียวครับ เอ้าแล้วบอลขุกขิกกันอยู่มาเป็นของบองวิลล่าให้ไม่ผ่านเตะทิ้งอีกทีหนึ่งไม่มีใครครับ แล้วเอฟเก็บได้ ให้มาเอ็มข้างหน้าว่างอยู่ครับ เก่งเคาะมาลูกนี้เอก เก่งอีกทีหนึ่ง ให้ออกมาทางซ้ายจับเอ็มคืนโอ้โหนี่เซตกันสวยแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบจังหวะสุดท้าย โอ้ดูว่าตอนนี้เกมรับต้องลงกันด้วยครับสำหรับยักษ์เขียว นำอยู่หนึ่งประตูแล้วก็อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ตั้งเตะสาดยาวทิ้งขึ้นมาลูกนี้โมงเอาบอลคุกคิดแล้วโอ้โหผู้รักษาประตูดูครับแม่จังหวะนี้ โอ้บอลมา ฉลับก็เมื่อสักครู่แล้วเกือบจะเข้าทางบอลวิลล่าครับโอ้โหยังดีอะที่ ผู้รักษาประตูเนี่ยอ่านเกมไปด้วยครับแม่แล้วเตะทิ้งออกไปได้ครับแม่ไม่งั้นมีโอกาสเสร็จครับเมื่อสักครู่ แล้วก็ดูว่าตอนนี้เพรสซิ่งสูงเลยครับสำหรับบอลวิลล่าครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ สาดยาวทางขวาโอ้โหแรงเกินไปครับตอนนี้ ลงมาเล่นเกมรับกันต่อตอนนี้สำหรับทางด้านยักษ์เขียวครับ ตั้งเตะจากปากประตูของบางบอลวิลล่าครับปาดยาวลูกนี้ขึ้นหน้ามาเอ้าบอลฉลับจังหวะสุดท้ายโอ้โหแล้วนี่ครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มทางขวาเท่านั้นครับ โอ้สมาธิจะเสียไม่ได้ครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่มงทิ้งอีกทีหนึ่ง เอฟเอามงลูกนี้เอาไปมงตั้งกลับมาตรงกลางเช็ดกันอยู่เป็นของยักษ์เขียวหลุดขึ้นมาได้ลงมาสองคนแล้วยิงไม่ตรงกรอบแล้วจังหวะสุดท้ายแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวกว่าเวลาการแข่งขันครับโอ้ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามครับโอ้โหยักษ์เขียววันนี้แม่นัดแรกของพวกเขา งานหนักจริงๆครับโอ้เจอบางบอลวิลล่านำสามครั้งเกือบไม่ชนะวันนี้ ยังเอาตัวรอดไปได้ครับแล้วก็แม่เป็นบางบอลวิลล่าฉิวเฉียดจริงๆครับวันนี้เออแพ้อย่างน่าเสียดายครับสองประตูต่อสามยังไงก็แล้วแต่ต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งยักษ์เขียวแล้วก็บางบอลวิลล่าครับสำหรับกระทบกระทั่งกันในเกมครับก็รู้จักขอโทษกันครับหลัง